มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นำโดยนายศักดิ์ กอแสงเรือง รองประธานกรรมการมูลนิธิ เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนางศิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการ และนายจารุรัตน์ คุทัตถานนท์ กรรมการและเหรัญญิก จัดคาราวานป่อเต็กตึ๊ง ปันความสุขให้ชุมชนครั้งที่ 4 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ยกทัพอาสาสมัครศิลปินมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นำโดยนายสัญญา พรนารายณ์ นายสดใส โรจน์วิชัย สดใส รุ่งโพธิ์ทอง นายนพดล ทรงแสง จิ้ม ชวนชื่น นายธวัชชัย คชาอนันต์ แฮ็ค ชวนชื่น นายปิยวัฒน์ รัตน์หรูวิจิตร หรูหรา นางสาวอธิชา เทศขำ เมย์-อธิชา และอาสาสมัครศิลปินอีกหลายท่าน มอบความสุข พร้อมจัดกิจกรรมแจกของขวัญและของรางวัลสุดพิเศษกว่า 100 รายการ พร้อมจัดบริการด้านการแพทย์ฟรี จากหน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชนมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง กิจกรรมนันทนาการจากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งและหน่วยงานในเครือ ได้แก่ คลินิกการแพทย์แผนจีนหัวเฉียว และมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ อาทิ กิจกรรมตรวจรักษาโรคทั่วไป แจกจ่ายยา นวดทุยธนา ตรวจและแจกแว่นสายตา ตัดผม การเจาะเลือด เพื่อตรวจการทำงานของตับไต ไขมันในเส้นเลือด น้ำตาลในเลือด และเกาต์เบื้องต้น รวมทั้งจัดบูธแจกจ่ายอาหาร เครื่องดื่ม และขนมให้กับประชาชนภายในเขตทวีวัฒนา โดยมีนายอรัญ โตทวด ผู้จัดการใหญ่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง เป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานรัฐ จิตอาสา อาสาสมัครมูลนิธิ แขกผู้มีเกียรติ และประชาชนจำนวนมากร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนา ในพระบรมราชูปถัมภ์ เขตทวีวัฒนา กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณภาพข่าวคุณเปิ้ล เจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวองค์กรสื่อสารมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง